เอาไปดูกันอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กันบ้างครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่6นะครับสงขลาหลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้เช่นกันครับ โดยและแต่ว่านะครับดร.พรพิทักษ์แมนทริครับรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่6หลังจะได้รับผลกระทบนะครับจากอุทกภัยในครั้งนี้ระบุสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับสร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เห็นถึงความเข้มแข็งและกำลังใจที่ดีของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ยังยืนยัดนะครับปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางวิกฤตด้วยแรงสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาตั้งแต่รับรัฐมนตรีอธิบดีรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรองอธิบดีแกบอกว่าการตรวจสอบสภาพความเสียหายของอาคารสำนักงานนะครับพบว่าชั้นล่างทั้งหมดเนี่ยได้รับความเสียหายกระทบเช่นเดียวกับหลายพื้นที่ของจังหวัดนะครับข้าวของเครื่องใช้สำนักงานโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์บางส่วนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันจึงได้รับความเสียหาย ตามมานะครับอุปกรณ์ที่สำคัญมีมูลค่าสูงจำเป็นต่อการปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ได้รับการเคลื่อนย้ายอย่างทันท่วงทีนะสามารถรักษาไว้ได้เกือบหมดนะครับนะ
ค่ะในส่วนของรถยนต์แล้วก็รถเครื่องประจำหน่วยงานก็ไม่สามารถขนย้ายได้ทันเนื่องจากสถานการณ์เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ได้รับความเสียหายหลายคันขณะที่อุปกรณ์ด้านการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ยืนยันว่ามีการตรวจสอบแล้วว่าเจ้าหน้าที่สามารถยกย้ายออกจากรถ OB ได้ประมาณ 70-80% นะลดความเสียหายลงได้ระดับหนึ่งค่ะพันพืชก็ตามก็แม้ว่าจะพบเจอความยากลำบากแต่เจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสารของกรมประชาสัมพันธ์ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องทาง รายงานสถานการณ์การลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและการสื่อสารข้อมูลสำคัญตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาโดยรองอธิบดีก็กล่าวชื่นชมนะว่าแม้ว่าบ้านเราจะเดือดร้อนแต่เราก็ยังแบ่งแรงไปช่วยประชาชนเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นที่พึ่งของสังคมในเวลาวิกฤตค่ะรองอธิบดีก็ยังกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่รวมส่งความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นสมาคมชาวเนปาลสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่5ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตรวมถึงหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนอีกหลายสิบแห่งที่ได้มอบน้ำดื่มอุปกรณ์จำเป็นและสิ่งของช่วยเหลือต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นพร้อมย้ำว่าน้ำใจที่ถูกฐานส่งมาช่วยซับน้ำตาให้พวกเราอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
นะครับ
ทั้งนี้การฟื้นฟูด้วยนะ
ตอนนี้การฟื้นฟูนะครับนะการฟื้นฟูสำนักงานและก็ระบบงานนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการควบคู่กับภารกิจของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ในวิกฤตนะครับยังคงเดินหน้าต่อไปแม้จะไม่สมบูรณ์เต็ม 100% แต่กรมประชาสัมพันธ์นะครับยังมีเครือข่ายในภูมิภาคและก็ส่วนกลางนะครับรวมสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อให้การสื่อสารถึงประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับมีประสิทธิภาพพร้อมย้ำนะครับนะให้ประชาชนมั่นใจว่าภารกิจสื่อสารของรัฐยังคงดำเนินการไปอย่างไม่มีสะดุดในช่วงวิกฤตครั้งนี้ฟังเสียงท่านรองกันเลยครับ
เรื่อง การปฏิบัติการในด้านสื่อนะครับเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ยังคงทำหน้าที่คือแม้จะมีวิกฤตทุกคนก็ยังต้องไปช่วยชาวบ้านตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาก็คือตัวเราเราก็ช่วยตัวเราด้วยแล้วก็ไปช่วยคนอื่นด้วยเพื่อที่จะสื่อสารชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เราเนี่ยเป็นที่พึ่งในภาวะวิกฤตนะครับทั้งในพื้นที่แล้วก็ในส่วนกลางอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดำเนินการกันอยู่ตอนนี้เรียนให้ได้ทราบว่างานทางด้านการฟื้นฟูสภาพก็กำลังดำเนินการไปงานทางด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตเราก็ดำเนินการไปเช่นเดียวกันนะครับขอให้มั่นใจว่าเรายังคงสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้แม้จะไม่เต็ม 100% แต่เราก็ยังมีส่วนอื่นๆทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับทั้งสถานีวิทยุที่อยู่ในบริบทของพวกเราในพื้นที่ใต้ทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมทั้งส่วนกลางก็ยังคงมัดรวมกันในการที่จะช่วยพี่น้องประชาชนขอให้มั่นใจตามนั้นครับ